สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะ ตอนนี้ทุกคนไปชุมนุมกันแล้วนะคะ ไปเจอกันนะคะ จุ๊บจุ๊บ
ตั้งว่า
ถึงคราชุมนุมแล้ว
อย่าเอามานั่นอันนี้ก็ได้ โอ้ยอีบ้าถ่ายคลิปกูต่างหยังถ่ายแต่คลิปมันเป็นบ้าแล้ว เบิ่งเวที
ป๊าดสุดพร้อมล่ะ
เออ
พร้อมขึ้นเวทีแล้ว
เป็นบ้าแล้ว
ขึ้นไปเช็กซาวด์ท่าหมู่ไป
เอา
เออ
พี่โฉงก็มา
ไปล่ำ
<laughs> ได้อยู่เออไปลำท่า
ไปล่ำก่อน
พูดดีมาก
แม่น แต่ตัวนอพร้อมเบิดซุอย่าง หมู่เขากำลังขึ้น
บรรยากาศ
เฮ็ดอีหยังกัน
เราพร้อมแล้วนะคะทุกคน
เออถ่ายคลิปแม่เมี่ยวเอาถ่ายมันไป กูต่างหยังดอก ตรงนี้ยังกูก็ถ่ายแม่แต่คลิปตลอด
<laughs> จมแม่มูดีดีเด้ ทำไมจมจังเกิดมาเป็นคนจมเหรอแม่ จมดีดี
เป็นบ้าถ่ายคลิปเดี๋ยวจะไปเฮ็ดคอนเทนต์ เป็นบ้าไปแล้วหนึ่งราย
ถามหญิงแม่สิ เนาะ อุ้ยใครขัดคอเป็นสีนี้เลย สีน้ำเงินเลยเนี่ย
เป็นบ้าหนึ่งรายเพราะถ่ายคลิป
แวมไพร์หรือเปล่า
คลิปวันละ100คลิป
แดกคูรา
โอ้คือบ่มาถ่ายในโกดังโลด
เออ
ได้ปะ
เออเห็นบอกเขามาแล้วสองคนเลย
นะคะบรรยากาศทุกคนแต่งหน้านะคะ หนูเสร็จเรียบร้อยแล้ว อีหลาน้อยญี่ปุ่นค่ะพี่น้องคะเตรียมตัวประชุม พร้อมมาก พร้อมที่สุด หนูก็จะนั่งอยู่รอนี้ละค่ะ อีแม่ให้หลานนั่งน้ำแน่ อีแม่ให้หลานนั่งน้ำแน่
นี่แน่นี่เนี่ยเป็นบ้าถ่ายคลิปอยู่นี่
วันนี้เป็นเวลาถ่ายคลิปแล้วทุกคนก็ต้องแต่งหน้าไปด้วยนะคะ ดูสเต็ปการแต่งหน้าของแต่ละคนค่ะ กำลังปัดขนตานะคะ
ตายอยู่ว่าผมสะพึ่งมาแล้ว
สวยลูกสวย
สะพึ่งมาแล้ว
ยาวมาก สะพรึงมาก เลิศนะ เลิศนะ เอาอีก นี่ยังแม่จะบอกก่อนไป
บ้าถ่ายคลิป
เอาบอกกันนะ
ตลอด24ชั่วโมงเขาเฮ็ดหยังกูก็สิถ่ายแม่นแต่คลิปมันน่ะ
ไม่ตลอดอยู่
จักว่าจังได๋มันคนเบิ่งเทื่อละจักแสนเดี๋ยวนี้
ว่างว่างบ่ ว่างบ่ได้แล้วสองคนกับท้ายว่าแต่มีคนเบิ่ง
แต่ละคลิป
สองคนจังร้อยคลิปไปได้เหรอตัว2,000
เดี๋ยวนี้คนเบิ่งคลิปละเท่าไหร่
วิวแม่ หมื่นกว่านี่แหละแม่
ถ่ายลงไป
ท้ายซื่อๆ
มื้อนึงก็สิบ่ได้เป็นแสนอยู่ติรวมๆกันเบิด
อุ้ยล้างมือฟูกก็ได้300,000พุ่นละ
นั่นน่ะ เอานอนบ่หลับบ่นอนเนาะจอยจะวัดเถียงบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย
เน้นฟุ โอ้ยสิว่าบ่นอนหยังนอนมื้อละ9 ชั่วโมงพู้นหมู่บ่เห็นยามนอนซื่อๆบ่ว่ายามนอนบ่ได้ถ่ายคลิป
นอกแล้วมาแล้วนี่
อ๋อวันนี้วันพฤหัสทุกคนต้องไหว้พระนะคะ
พฤหัสที่ไหน
อ๋อวันนี้วันพุธบ่อ๋อมื้อนี้
พฤหัสที่ไหนดูสิ
วันพฤหัสบ่แม่นติ
พฤหัสจีหีบนั่นแหละ
เออ อุ๊ย เฒ่าแล้วลืมหน้าลืมหลังเนาะแม่
เอาเมื่อวานนี่โอนเงินไปบ้านให้เขาไปตลาด
ลืมคาวติ โอ๊ย ลำหลายก็ลืมคาว แนวเจ้าของออกฉากเดียวเนาะเจ้าของก็นอนว่าซั้น
บ่นอนเด้อ
เฮ็ดหยัง
มาจ่อเบิ่งคน ผู้ลางคน
ฮ่า ฮ่า
หน้าลาตาเหลียงบ่เด้อ
ฮ่า เว้านำแม่พญาบ่ได้ดอกเสียงเลา8หลอด เสร็จหรือยังลูก เสร็จแล้ว
คุณยายจำสวนค่ะ
อะไรนะ
คุณยายจำสวนค่ะ
ใครจำนี่เหรอ
ใช่แม่ติ๋มได้เป็นคุณยายนะคะ
อันนี้อะไรกุม
แม่ของแม่คุณยายอีกค่ะ
แม่คุณแม่
นี่ก็คุณยายจำสวน
ทวดเหรอคะ เออ อันนี้แต่งหน้าโทนอะไรคะเนี่ย
มีกระจกอีกบ่
แต่งหน้าโทนอะไร
ตอน
เจมีกระจกอีกบ่
โทน ทางโกสุม
ชมพูมาก
โทนทางโกสุมค่ะ
คนบาร์บี้ค่ะ
อุ๊ย บาร์บี้ ตุ๊กตาบาร์บี้แม่เขาบอกว่าเป็นบาร์บี้
บาร์บี้แถวสารน่ะ
บาร์บี้แถวสาร บาร์บี้แถวสาร
มันยังไม่เสร็จค่ะ
บา อ๋อ มันยังไม่เสร็จเนาะ โอเค
ใช่ไม่ได้แบบ ต่อมาแบลอยู่
อุ๊ย
แต่ว่า
จังหวะ
อันนี้ก็ได้อยู่นะ
จังหวะขอแปรงคือเลิศมาก
โทนโกสุมอยู่ลพบุรีอย่างนี้
นี่เป็นเศรษฐกิจเจ
เออ
จะไปปัดฟอร์ดขาวเลย
จัดการเลย
ได้อยู่มันโทนลพบุรีอยู่นะ
<laughs> แล้วตัวเองแต่งหน้าโทนอะไรคะ จืดขนาดนี้
เกาหลี
เขา
เฮาดู
เทาเทา
เกาหลี
โคเรียเหรอ
เกาหลี
โคเรียโคใจ โคเรียโคใจ อันนี้แต่งหน้าโทนอะไรคะนี่
บ่มีดอก
ว่ามีโทน
อืม
คิ้วสีหนึ่ง ปากสีหนึ่ง ตาสีหนึ่ง
น้องสาวว่าจะกลับบ้านหมู่บ้าน
มาล่ากลับ
แฟนละ
เออ
กูให้โอกาสมาล่าจากอาทิตย์หนึ่งนี่
อันนี้แต่งหน้าโทนอะไรลูก ชมพูเหมือนเขาเลย อะไรนะคะ
ตัวแม่นะวันนี้
ขนตาแบบกระพริบที่เย็นเจี๊ยบเขาบอก
ไม่ใช่ค่ะอันนั้นเขาเรียกกันศาสตร์ลูก
โทน
อะไรนะแม่
กันศาสตร์
กันศาสตร์
ขนตาใช่ไหม
อืม
ไปหยัง
ก็ว่ากันไป ฟันไม่ภูมิห้ามเข้าหลังเวทีนะคะ
ฝนเขียวมาแล้ว
ชวงเสน่ห์อีสาน สร้างสรรค์ผลงานอลังการงานโชว์
อ้าว อุ๊ย ยืมเสียงหน่อยสิ เฮฮาหลังงานค่ะพี่น้องคะ
สวยนะคะนอกจากจะได้ชมพูนะคะ
ชมพูชมใจ วันนี้เราก็ เราก็
ไม่แดงแล้วค่ะ
ไม่แดงแล้วค่ะ อันนี้คือคิดเองใช่ไหมคะ ชมพูระเรื่อเขาเรียกว่าชมพูระเรื่อ
เอาขึ้นไปมองไม่เห็นนะ
เออ ไม่เห็นสีขาว
แต่ว่า ไลฟ์สดเขาใส่ฟิลเตอร์ใช่ไหมเนี่ยหันมาดูก็ว่าโอ้โหแดงมาก
แต่งหน้า แต่งหน้าโทนอะไรนะแม่
ฮะ
แต่งหน้าโทนอะไรนะ
ใคร
นั่นน่ะ
เธอลพบุรี
โทนลพบุรี
ลพบุรีไม่งั้นก็สารคามโกสุม
เออ ขอดูใหม่ ขอดูปากใหม่หน่อยค่ะ ดูปากนั้น
ไม่ยังไม่ใส่ไข่แล้วก็จะ
บางวันก็เป็นผู้หญิง บางวันก็เป็นผู้ชายค่ะ อันนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะช่วงนี้
ตอนนี้เป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
ผมยาว ผมยาวไว้ต่ำ
ไม่ ไม่ไหวแล้ว ตกดึกมาทำไมเปลี่ยน
เป็นผู้ชายแท้
อ๋อชายแท้ โอเคค่ะ
ชายแท้ขาว
ครับผม เล็บเจลไหมน่ะ
ไม่เล็บเจลค่ะ
อ๋อค่ะ โอเคค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราหาที่นั่งก่อนนะคะ เราจะไปนั่งที่ไหนดีคะนี่
แม่มีไว้นะ
เก้าอี้เราไม่มี
อุ้ยมืออื่นที่แคบๆเลย
เรียกใครล่ะแม่
ไปซื้อ
ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ
ไม่ได้เลยไปนั่งแต่อาคาร
จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย
เอาศิลปินไปกองตั้งแต่อาคารหมดแบบนี้
บ๊ายบายค่ะ